ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
โอ้โหสนามเงียบเลยครับ
เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ
หายใจกันมั่งเอ้ยอย่างเงียบนัก โอ้เสียงได้ยินถึงจุดปล่อยกัน
นี่ครับลูกหลานเราบางเกาะลำพูครับน้องบาสครับจะพากคู่นี้ครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว จวนแล้วจวนแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว ใจเย็นใจเย็น
ขาดอีกแค่1 มิลเองครับ
นิดเดียวนิดเดียว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับดูคู่นี้ครับวันแน่นอนครับพอตั้งหลักกันได้จุดปล่อยตั้งหลักกันได้จุดปล่อยเพราะฉะนั้นไม่ยอมกันเด็ดขาดครับไม่ยอมกันเด็ดขาดต่างคู่ต่างคนต่างใจต่างคนต่างบทต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างจี้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับสำหรับแม่ยายเจ้าเพราะเที่ยวนี้เจอกับยุงทองยุงทองบอกว่าพายแบบสบายสบายครับในชุดนี้ถือว่าเป็นชุดดีที่สุดในประเทศไทยดีที่สุดในเมืองทุกเมืองครับมาแล้วครับในนามของผันหน้าขาวเปิดเต็มที่ออกมาเปิดเต็มที่ออกมาจะไหวไม่ไหวแม่ยายเจ้าแม่ยายเจ้าเที่ยวนี้ถือประสบการณ์เต็มที่ครับได้เจอกับทีมที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ ยังกอดคอกันอยู่เล็กน้อยและปานกลางไม่มากครับเพราะว่าผันยังไม่ยอมทิ้ง
เอาแล้วครับมาดูครับยูงทองครับฝีฟ้าชุดบางพนองครับมาดูสิว่าจะเป็นอย่างไรครับโคจรมาพบกับเรือจากท่าช้างครับในนามว่าแม่ยายเจ้าครับมาดูสิว่าจะเป็นอย่างไรครับเอาแล้วครับนำอยู่ประมาณ1เจ้าคนนำอยู่ประมาณ1เจ้าคนครับสำหรับชุดฝีพายชุดบางพนองครับชุดบางพนองในนั่งในสีเสื้อชุดยูงทองครับในสีเสื้อชุดยูงทองครับมาดูครับแม่ยายเจ้าครับพายบอดพายบี้ขึ้นมามาดูสิว่าจะเป็นอย่างไร
เอาแล้วก็จะเป็นยังไงครับเข้า100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายครับตอนนี้ยูงทองครับยูงทองครับในฝีพายของทีมงานของช่างหลังสิงห์บางพนอเริ่มจะเปิดได้พายเริ่มจะเปิดได้พายเริ่มจะเปิดได้พายนำหน้าทีมงานจากท่าฉางทีมงานจากท่าฉางจะทำได้หรือไม่จะทำได้ไหมนี่แหละครับของจริงเลยของจริงเลย50 เมตรสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ดูการปิดท้ายดูการปิดท้ายของแท้แล้วของแท้แล้วและพี่นุก็บอกว่าเบาฝีจักครับพี่นุยืนแล้วก็ดึงไปทั้งกดครับ
รอสักครู่ครับมองไปที่ คณะกรรมการตัดสิน ดึงธงแดงขึ้นมาครับนั่นก็คือเรือ ยูงทองครับชนะไปในเที่ยวนี้ครับ คู่ต่อไปครับสวนศรีวิทยา ร่องน้ำแดงเจอกับอบต.นาพญาครับ